ยอดบรรยากาศจริงๆ นี่ครับ กะเพราเนื้อสับของเรานะครับผม นี่ ไม่ใช่เนื้อดิ ไม่ใช่กะเพราดิ ใบยี่หร่า ใบยี่หร่านะครับ เนื้อผัดใบยี่หร่า นี่เลยครับ กับกากหมู โรยน้ำปลานิดหน่อย นี่บรรยากาศสุดยอดที่สุด โอ้โห บรรยากาศดีเลยขนาดนี้ ริมคลอง อาหารหลักร้อย วิวหลักล้านเลยวันเนี้ย ดูนะ นี่เรามีเปลด้วย พอกินข้าวเสร็จก็นอนเปลนี่เลย โอ้โห แจ๋วจริงๆ อากาศดีไหม ครับ นี่มา โอ้โห กะเพราเนื้อสับ อื้อหือ ดูอะ ความเข้มข้นของเขา เผ็ดจริงๆ เพราะใช้พริกแห้ง พริกแห้งพริกขี้หนูปนกันเลย เป็นโบราณโบราณหน่อยฮะ ใส่ใบยี่หร่า อื้อหือ เจอกากหมูไปด้วย มื้อเที่ยงของเราเนี่ย อื้อหือ ฟิน ฟินมาก เสียงนกร้องเลยหากดู โอ้โห โอเคครับ ขอบคุณครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม